ภูมิปัญญาท้องถิ่นปลูกฝังค่านิยมไทยทำเพลง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบังออนบุญสิริ ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองหัววัวค่ะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองหัววัว ตำบลโคกศรี อำเภอเมือง ขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านไปตามรอย เรื่องเล่าการทำไข่เค็มพอกดินจอมปลวก ซึ่งเป็นผลงานที่เป็นเลิศ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภารกิจการดำเนินชีวิตสู่สถานศึกษาพอเพียง เล่าเรื่องผ่านโดยแม่ครูประคองร้อยพรมมา งั้นเราไปตามดูรอยเรื่องเล่ากันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่ครูประคองร้อยพรมมา ผู้ที่จะเล่าเรื่องผลงานที่เป็นเลิศให้เราฟังในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะลูกๆสวัสดีค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญแม่ครูประคองร้อยพรมมา ผู้ที่จะเล่าเรื่องผลงานที่เป็นเลิศของเราก็คือการทำไข่เค็มพอกดินจอมปลวกให้เราฟังกันเลยนะคะ
ค่ะ สำหรับโรงเรียนบ้านหนองหัววัวของเรานี้นะคะ ก็อยู่ในภาคีเครือข่ายของโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระองค์เจ้าศรีรัตนวรชายา ก็จะใช้โรงเรียนของเรานี้เป็นสถานที่อบรมอาชีพต่างๆตลอดจนการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ก็เลยมีแรงบันดาลใจให้ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาใช้ในการทำไข่เค็มพอกดินจอมปลวกค่ะ ก็จะมีหลักของความพอประมาณสำหรับความพอประมาณนี้นะคะก็จะเป็นการตวงดินและเกลือ ให้มีส่วนผสมที่มีความพอดีหรือความพอประมาณ ถึงจะทำให้ไข่เค็มของเราไม่เน่าค่ะ จากผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นการ เหมาะสำหรับนักเรียนมาก เพราะว่าเป็นการทำง่าย แล้วก็ใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่น และจากกระบวนการทำไข่เค็มพอกดินจอมปลวกนี้นะคะครูก็จะจัดให้ความรู้กับนักเรียนเสียก่อน แล้วจากนั้นก็ให้ฝึกทำ จนชำนาญ แล้วสามารถไปแนะนำให้กับผู้ปกครอง แล้วก็ร่วมกันทำไข่เค็มพอกดินจอมปลวกรับประทานที่บ้าน แล้วยังทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวด้วยค่ะ ค่ะ จากผลงานแห่งความเป็นเลิศชิ้นนี้ เราก็ได้ส่งเข้าประกวดแข่งขัน 1 โรงเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1และก็ได้ประสบความสำเร็จคือได้รางวัลระดับ 5 ดาว และเราก็ ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์สามวัยสารสายใยรักแห่งครอบครัวตำบลโคกศรีตลอดจนกระทั่งพ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนค่ะ จากนั้นเราก็จะพัฒนาไปสู่ความยั่งยืน โดยทางโรงเรียนก็จัดทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่น ให้กับนักเรียนทุกชั้นได้เรียนรู้ และก็ ให้ทำเป็นสินค้าของโรงเรียนออกจำหน่าย เพื่อให้นักเรียนมีรายได้ในระหว่างเรียนค่ะ จากการจัดกิจกรรมผลงานที่เป็นเลิศในครั้งนี้นะคะ ก็นับได้ว่าเป็นการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในสถานศึกษาอย่างแท้จริง ดังบทเพลงมาร์ชของโรงเรียนที่ว่า
ภูมิปัญญาท้องถิ่นปลูกฝังค่านิยมไทย ทำเปล่งประกายใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง คิดที่มีสุขเอาภูมิปัญญาชุมชนผู้เคียง อยู่อย่างพอเพียงได้เรียนรู้คุณธรรม
ค่ะ ตามรอยเรื่องเล่าผลงานที่เป็นเลิศของโรงเรียนบ้านหนองหัววัว คือการทำไข่เค็มพอกดินจอมปลวก นับว่าเป็นเลิศจริง ๆ ค่ะ เฮ้
ภูมิปัญญา